หนึ่งนาทีกับกปถ.
กระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบกร่วมสนับสนุนโครงการเราชนะลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนและช่วยเหลือผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสารสาธารณะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เชิญชวนผู้ขับรถแท็กซี่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะในฐานะผู้ประกอบการเพื่อเพิ่มช่องทางและโอกาสในการประกอบอาชีพต้องมีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะเพื่อตรวจสอบยืนยันสถานะการเป็นผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย มีความพร้อมในการให้บริการผู้โดยสารอย่างปลอดภัยการจัดเก็บค่าโดยสารต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดและมีมาตรการป้องกันและลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เปิดให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม